สดีค่ะปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะมื้อนี้กับพาทุกคนนะคะ มาเยี่ยมบ้านป้าค่ะ บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่ปุ้ยเคยอยู่ตอนม .1 ถึงม
หวาน
.3 นะคะปุ้ยมาอยู่กับป้าป้าคนโตก็คือเป็น
นี่แหละเทใส่เรียบร้อยแล้วทุก กินเลย
พี่สาวของแม่ค่ะลล็อกแล้ว เป็นพี่สาวของแม่ อ้าวผักหวานเหรอ
เฮ็ดยังกระแสบ
คือ พี่ตุลสวัสดีค่ะ
ไอ้เออไอ้นั่น
นี่ อ่ารอบๆบ้านก็จะมีต้นไม้เต็มต้นเลยนะคะ
นู่น น้ำบ่อเต็ม
อันนี้ป้า
นอน
น้ำบ่เต็มอยู่
ค่ะ
เออน้ำพุ่นดับ ไปเบิ่งดูนะไว้น้ำดับ
อืมผมไปหายางรอเบิ่งแล้วบ่ทันเป็นของมันร้อน
แล้วอันบักพริกดกดกไป ตาน้องมาแล้วลูก
โอ้ย ผักเยอะมากๆค่ะ
ผู้รักค่ะข้างใน
เฮ้ยบักเพื่อน
ยางไปเบิ่งบักพริกแบบนี้
โอ้ยอันนี้พาไปดูนะคะ อันนี้อ่าอันนี้กระหล่ำหรือว่าปูเล่คะ
อันนั้นปล่อยมันล้นถิ่น นี่
อุ้ยอันนี้กระหล่ำ
อันบักฮูอัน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 บักย่อมเพียงปล่อยมันล้นถิ่น
มีคาเฟ่หน้าบ้านด้วย
เออ มีหมดละทุกอย่าง
เต้งเดี๋ยวเราไปเล่นคาเฟ่หน้าบ้านอะไรนะ อ่ะ อันนี้คืออะไร
มะเฟือง
เฟื่อง
มะเฟืองมะไฟมะไฟยังไม่มี
อุ้ย
อุ้ยหล่นแล้วแสดงว่า
โดน
ว่าไฟมันเลยเวลามาแล้วลูกอุ้ย
มันงอมแล้ว แสดงว่ามันงอมแล้ว
มันเวลามันก็คือเดือนห้าเดือนเมษานี่มันเลย
ปลอดสารมากกินได้เลย
นี่ไงอ่ะอุ้ย
หวานไหม
ไอ้ยพ่อน้ำไหวไปไหนอ่ะ นี่ น้ำอยู่ตรงนี้ปุ้ยน้ำเต็มบ่อเลย
วิตามินซีถุง
อ๋อเหรอคะ
อันนี้มันเดินมาดู
ตัวเองตัวเองดู
มะนาว
ดูมะนาว เต็มต้นเลยต้นนิดเดียว
เนี่ยมันทำไม่ยากหรอกช่วยป้าก็ทำอย่างนี้
เอ้ยทำไมมัน อุ้ยมะนาวดกมากเลยอ่ะ
อ๋อมันร่วงหมดลูกมันไม่ติด
อยู่ในร่ม
อุ้ย มะ
มะม่วงก็
มะนาวดกมากเลยอ่ะ
อุ้ย
ฮะ
ไอ้นี่ไงมันอย่างนี้อ่ะจุ้ย
อ๋อ
เห็นไหมเนี่ย เพราะว่าป้าไม่ยากหรอกน้ำลดน่ะ
โอ้ยน้ำเยอะมากเลย
เออเห็นไหมน้ำเต็มบ่อเลยเนี่ย เห็นป่าลูก
ป้าป้าระวังตกบ่อนะคะ
ไม่ตกหรอกลูกมันขนาด
มันเป็นบ่ออะไรครับเนี่ย
มันขนาด ก็บ่อที่เราขุดเองตอนมาอยู่บ้านใหม่ๆ
ทำไมมันมีปูนไง
หมอปูนลงไปถึงล่างก็ไม่มีปูนหรอกล่างมันก็มีตาน้ำ
อืม
อืม
เนี่ย อย่างเงี้ย
อืมอุ้ยอุ้ยอันนี้ส้มอะไร
จะส้มชีจี๊ดมันกำลังออกลูกลูกอืม
ส้ม ส้มจี๊ดส้มจี๊ด โอ้ย ส้มดกมากเลยค่ะทุกคน
เปรี้ยวเหมือนมะนาวเลย
นี่ ดกมากเลย
อุ้ยอุ้ยไม่เห็นมะม่วงดกอยู่ข้างบนนู่น
มะอึก
ไหนคะมะม่วงอู้มะม่วงดก
มะอึกก็มี
อุ้ยมะอึกก็มีนะคะมะอึกมะอึกมะอึกบ้านเฮา
มะอึกเอาไปใส่ส้มตำ
ก็พลู
เฮ้ยมะเฟือง
อ๋อ
ก็มี
นี่ไง กินแล้ว
พี่จุ้ยกินแล้ว
อร่อยอยู่นะ
มะม่วงมะนาวเยอะเลย อันนี้อัญชันนะคะ
ร่วงหมดไม่มีคนกิน
ตอนเด็กๆก็จะจำได้ว่าจะมานั่งล้างจานอยู่ตรงนี้
เอาไปปลูกที่ออสเตรเลียไหม
มันปลูกง่ายนี่มันร่วง ลงมามันก็ขึ้นนะพี่จุ้ยมันไม่ขึ้น
ตัวเองอันนี้ก็น้ำนะเนี่ย
แต่มันแต่
ถังเก็บน้ำ
มันเป็นบ่อเก็บน้ำเหรอ
ใช่เป็นบ่อเก็บน้ำเมื่อก่อน
ตัวเองกะเพราที่นี่เยอะมาก
ใช่ เมื่อก่อนก็นั่งล้างจานที่นี่นะคะ
ใช่บ้านมันดอกอะไรอ่ะ มันเรียกดอกอะไร
อ๋อไอ้ดอกพุดบอกพุดป่า เออเขามีชื่อเรียกใหม่แล้ว
อ๋อ
ตอนนี้มันชื่ออะไรก็ไม่รู้ ต้องให้พี่ตาพี่ตาลืมหลับหรือเปล่าวะนี่นี่นี่ไอไอเวลาจะกินพริกน้ำปลาก็กินใกล้ๆนี่แหละ
ไม่ได้ฟัง
เออเนี่ย
อืมต้นไม้รอบบ้าน
เวลาไม่กินน้ำปลาก็ไปนู่น อยากให้ปุ้ยถ่ายรูปไอ้
นี่ไงปลูกกระถางไง
ไอ้ไอ้อยู่ขอบบอนะโอ้ยพริกไม่มีใบไม่มีแทบ
ปะไปดูไปดู
ข้างนอกข้างนอก
ใบเลยข้างนอกข้าง
อันนี้ก็จะเป็นโป๊ยเซียนสมัยลุงลุงอยู่อ่ะปลูกโป๊ยเซียนเยอะมากเลย
สมัย
เนี่ยเห็นกล้วย
สมัยเราเรียนอยู่มต้นน่ะมันกำลังดัง
กล้วย
ใช่ใช่ช่วงนั้นกำลังดัง
จุ้ยเห็นหรือเปล่านี่ กล้วยกล้วยป้าเนี่ยกล้วยออละอองกล้วยละอองเอ้กล้วยพระเทพน่ะไปดูสีลูกเยอะ
อะไรครับน่ะ เอ้าแล้วอันนั้นมันอะไรครับ
ก็อ๋อ ไอ้ผักเทชากินอร่อยป้าเตรียมไว้ให้แล้ว
อืมกล้วยกล้วย
ไปละไปเลยลูกมันเห่าไปอย่างนั้นแหละมันชิดว่ากินตัวแล้วล่ะ
ไปดูรอบบ้านค่ะ เมื่อก่อนตอนเด็กๆปุ้ยก็อยู่บ้านนี้นะคะ
เดี๋ยวไปกินข้าวกันเดี๋ยวอะไรเดินเดินก่อน
มหนึ่งถึงมสามเรียนที่โรงเรียนมาลีวิทยาปราจีนบุรีจ้า
มาออกมา แม่แกทำไมไม่มาล่ะแม่
เป็นคนปราจีน
มา
แม่แวะเซ็นทรัลกับเปรี้ยวค่ะ
บอกว่าไม่ต้องไปซื้ออะไรมาให้ป้า
ไม่ไม่เขาไปยกเลิก ยกเลิกไอ้โทรศัพท์เฉยๆค่ะ
อ๋อนู่นน่ะ
บลูเบอร์รี่
ตรงนั้นนะไอ้ไอ้ตรงนั้นสูกลูกเครือหนึ่งแล้วนะกล้วยยังไม่ได้ตัด
โอ้
อืมตัดไปสิปุ้ย เอาไป
อ๋อ ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
อืม
ที่ที่บ้านเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นมอมเบอรี่ไม่ใช่เหรอ
นี่ นี่ไอ้จิ้มจิ้มตำตำไว้อย่างนั้นอ่ะพริกอ่ะเธอ
อุ้ย
แล้วนี่คือต้นหม่อนใช่ไหม
พริก
อมรกินได้ลูก
พริก
อันนี้มันร่วงหมด ไอ้ก็ปลูกไว้ตั้งแต่จุ้ยมาหนุนแหละมอนน่ะ
อ่ามีเรือด้วย
อันนี้อันนี้อันอันนี้มันไอ้นี่
เรือ เรือ
อัน
เรือ
ยัง
นี้เป็นเป็นเป็นนั่นเกษตร
เรือตอนน้ำท่วมท้นทน
เดินอ้อมไปนู่น
มีปลาไหมเนี่ย
ปลาหมดแล้วล่ะ มัน
เนี่ย
นั่น
บอกมัน
เออ
พูดแถวนี้บ้านเต็มเลยเขาจัดสรรตัวนี่
มีมีเม็ด เม็ดก็มีนะไว้ เม็ดก็เก็บไว้ก็มี
อ๋อ นี่มันเป็นบ้านจัดสรร
นี่ป้าเพิ่งลงมันสะออนขี้เหล็กป้าก็ต้มไว้ก็มีขี้เหล็กเนี่ยมันโอ้โหเยอะ
และ
โอ้ยขี้เหล็กอยู่บ้านกันหลาย
มาก มันหลายแท้ๆนี่ ไอ้พริกที่ตานี่เขาเอามาลองปลูกดูเห็นไหม
ขี้เหล็กเยอะ
พริกอะไรคะ
มันมีลูกเลยนะไอ้พริกหวาน
อุ้ยปิมปิมพริกหวาน
นี่ไง
กลับละสิบบาท
ปุ้ยปุ้ย
พริกหวาน
เนี่ย
กลับละสิบบาท
ปุ้ยดูสิน่ะสวยสวยเนี่ย
หวาน อ่ะทำไม
เนี่ย
มันมันคือเป็นเร็วแท้ปะ
พริกหวานดูสิเนี่ย
เพราะพริกหวาน
มันโผล่ออกมามันก็เป็นเลยเนี่ย
โอ้ย
เออเห็นไหม
โอ้โห
พี่ตาเขาเอามาอัน
ตาไปส่งอันนั้นบ่ไปส่งอันโรงพยาบาลบ่
เห็นไหม
มะเขือ
เอาไปยืนบ่
ลองอยู่แต่ตอนนี้เขากำลังสิเฮ็ดสหกรณ์ใหม่
อ๋อ
มันก็เลยเอ่อใส่บาร์โค้ด
ป๊าดพริกอันนี้ อันนี้เขาเรียกพริกอะไรนะ ที่เขากินกับไอ้เนี่ย
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าพริกเอ่อเอ่อพริกขี้หนูแท้พริกขี้หนูสวน
พี่หนู อุ้ยแต่มันดกมากเลยดูดิ
อืม นี่เก็บทุกอะเก็บแทบทุกสุกนะเนี่ย
ฮะ มันมีทุกกิ่งเลยดูดิ
เก็บทุกสุกเนี่ย
โอ้ยพ่อ
เอาคือดูคักเลยเหรอ
มันดกมากเลย
เก็บไปเถอะละ บ่มีผู้ใดเสียหรอกสองต้นนี่เก็บไปแล้วครึ่งกิโล
ป้าด
อืม
ปิมมันดกมาก
อื ม
มันขึ้น
เก็บไป
ไอที่เขาเอาไว้กินกับอะไรนะ
เออกินกับไส้กรอก
พิมพ์ น้องพิมพ์กับ
อ่า
ไม่
เจ๊นะ
ไส้กรอกแล้วก็พวกอะไรไอ้
เออกินกับ กินแก้ม
สาคูไส้หมูสาคูไส้หมู
เออสาคูไส้หมู
ปลูกอยืนบ่
เอ้าพอมีอันนี้ดอกเออพริกหอมสวน
พริกหอมเหรอคะเขาเรียกพริกหอมใช่ไหม พริกหอมสวนโอ้โหดกมาก
นี่ เมื่อวานนี้ที่เก็บไปเยอะๆนี่ก็แค่ต้นเดียวเออไอ้แค่ไอ้สามสี่ต้นนี่นะไอ้ที่
ระวังเรื่องดึงลมเด้อเดี๋ยว
โอ้มะเขือ
ป้าเอาเอามะเขือไปน่ะดูสิน่ะแล้วไหว
เบิดละ
ปลูกมาเป็นปีแล้วไม่ได้กินหรอกมะละกอ
อืมโอ้ยเป็นงาม
ไหนพ่อ ไหน มีลูก
บัวนู่นนะไปเก็บดิ
มันละ
อ๋อ
เยอะ
มันมันมันนั่นมันมันมันพอเอาฝักตรงมันมาแล้ว มันน้ำน้ำแห้งอันนี้
ไอ้ตุ๊กตา
อืม
คือยังบัวกิน
มันเก็บไปเมื่อวานนี่
กินหมาก
อืมอืม
บ่แม่นบ่แม่นพันธุ์อยู่ของเราปลูก
เออ
อืมอืม
เนี่ยเนี่ย
อันเนี้ยพันธุ์เดียวกับอยู่ในกระถางอ่ะนะ
เฮ้ย
แม่ไว้
ถ้าใส่ปุ๋ยถ้าใส่อะไรนะปุ้ยมันจะดอกใหญ่มากเลย
อืมอืม
เออเออเออเสีย
นี่เราไม่ได้ใส่
ป้าป้า
หึ
เสียเอาเมล็ดไปเพาะอยู่
เม็ดนี้นั่นเม็ดมีอยู่ในบ้าน
อันนี้มันเกี่ยว
อืมอืม
เอาเม็ดบักขามไปบ่เม็ดบักขามมาหลายแต่
พันธุ์ มันมาขามนี่เนี่ย
บ่ไม่ใหญ่เม็ดบักขามธรรมดา เม็ดบักขามเขาคือว่าขวดกินได้ขวดบักขาม
อันนี้ก็จะเป็นขี้เหล็กนะจ๊ะ
อืมขวดบักขาม
วิธีทำอะไรแบบนี้ทำออกไป
แล้วก็จะมีตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ ที่ที่แบบอยู่รอบๆบ้านป้าแกก็จะปลูกไว้นะคะ แก้วมังกร
ตรงเครือกล้วยที่ป้าชอบ
เดี๋ยวเข้าทางนี้เข้าทางนี้
ดูผักที่ตาหัวมันสวยสวยหัวผักอะหัวผักที่ตาน่ะสวยหัวผัก
กล้วย กล้วย กล้วยพันธุ์นี้ กล้วยอะไรไม่รู้ พันธุ์อะไรไม่รู้ รอบเส้นนี้ อันนี้ก็ฝรั่งค่ะ
ปลูกมันให้ปุ้ยก็คงจะไปทำกินไม่เป็นหรอก นี่ติ๋มติ๋มแม่ป้าอยากให้ดูมะม่วงดูสินี่นี่
อืม
นี่ เห็นไหมลูกมันอ่ะ ทางนู้นบ้านก็มี
ปา ด
นี่มันมาได้ยังไงว่าดกขนาดนั้น
ปาดก
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะเป็นอีกรอบสองนะนี่ลูก เนี่ย เอากล้วยศูนย์พระเทพ
อันนี้ก็ที่ป้าได้ปลูกไหมอันนี้
เทพ ของเราหมดป้าปลูกหมดจนไปถึงนู่นแหละ
อ๋อ
ป้าชอบกล้วยแบบนี้มันกินอร่อย
โอ้กล้วยป้านะสมบูรณ์เนาะ
ค่ะ ฮะ เป็นไว้เลยพ่อ
เขามาสร้างบ้านเนี่ยบ่มีหม่องปลูกแล้วปลูกน้ำรู้บัก
เขานำมาสร้างแล้วเหรอ
เล่าแล้วเขาก็เก้าเรากันเอา
นี่ไงผัก มะเขือเทศเอ้ยมะเขือเทศราชินีวะเนี่ย
เนอะแม่นแม่น
ห้าโมงเช้าไปถึง
ผมเอาบักเด่น
ถึงบ้านน่ะ
เขียนมาที่นี่
ถ้าที่ปลอดภัยน่ะ
นะ
ขึ้นเครื่องห้าโมงเช้าแล้วมันไปถึงที่ไหน
เออฟันกินเลย
มันยังมีสุกมีแม่นเหรอพ่อ
ไปถึงออสน่ะ
อืม
อืม
เหรอ
เอาไปชิมหวานเลย
อ๋อ
ฮะ
มันเรื่องยากเนาะทีนี้อะ
นะ
อันนี้ราชินี
อืม
อะ
ครับ
อันนี้ราชินี
เหรอ
อืมมัน
เนื้อดีดีตัวลองจิบสิ
มันมันจะมีรสหวานเปรี้ยว
นี่ปุ้ยพี่ตา
เหรอ
รสหวานหวาน
เขาเอาไอ้เอาไอ้นี่มาปลูกเนี่ย
เอาอีกอะไร
ไอ้ที่
หัวแดงแดง
ผักกาดไอ้นี่
หัวแดงแดง
เขาเอิ้นที่ยังก็
Radish
นั่นเย็นหัวแดงแดงน่ะ
เออ อืมนั่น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 
หัวไช
หัวมัน
อ๋อ นั่น
เท้า
หัวไชเท้าตุ๊กตูนเขาเรียกว่า
ไง ที่เวลา
Cherry radish
เออละเออนั่นแหละ
เวลาปั่นมันก็จะแบบแดง
อืมนี่แหละ
ๆตาเป็นน้ำมันใช่บีทรูทไหม
ลองลองดูเฉยๆ
มันไม่ใช่บีทรูท
อ๋อ อ้าวเหรอมาคนละ
มันเป็น
ไม่ใช่บีทรูทบี
อันเหรอ
อันนี้กินกับส้มตำอร่อยนะนี่
ทรูทมันยาวอันนี้
กินกับส้มตำ
เหรอ
อืม
อร่อยนะนี่
อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ว่าก็ไปกินกับป่นอร่อยเหมือนกัน
เอาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้การ์ตูน
นี่ผักปลอดสารพิษผักของทุ่ง
เนี่ย ป้า
Cherry radish
ต้มไปให้เรียบร้อยแล้วลูกมีหน้าที่กินอย่างเดียว
ที่เขาปลูกไง ลองลองลองดึงขึ้นมาดูดิ
เออจับมากินน่ะเนี่ย
ปาด
อืม
ลูกใหญ่มากเลย ทำไมมันต้องถี่ขนาดนี้ล่ะคะ
ก็พี่จาเขาเทป
อ๋อ เทสเฉย
เอาเอาน้ำใส่หดโอ้นี่ที
เออน้ำสายเลยเนี่ยเนี่ยผักกาดซอยนะไว้มามามาทั่วผักกาดซอยนี่
น้ำนี่ ผักเองก็
ผักกาดหิน
ผักอีหิน
กาดเนี้ย
ผักกาดหิน
ผักอะไรนะเขาเรียกอะไรนะไอ้ที่บ้านเฮา
กินกับป่น
วาซาบิวาซาบิ
ผักหินผักอีหยังเนี่ยเนี่ยผักกาดหิน
ๆกระเจี๊ยบมอน
เนี่ยนี่แหละวา
เพิ่งจะจิ้มไว้
ผักกาดหิน
ซาบิอ่ะ
เฮ็ดแต่พ่อกินด้วยมันขายไม่ได้
วาซาบิไทยไม่ใช่วาซาบิ
อ้าวเปรี้ยวมาแล้ว
นี่
โอ้แม่นี่จับได้เลย
นี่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 สิบอกให้อัน
เรียนบ่คือหมู
นี่ก็อร่อย
นี้มันเป็นผักกาดแก้วกินได้อยู่
อ๋อ
เออลองเอาไปกินไหมล่ะลูก
โอ้ปลูกต่อเนื่องเลยด้วยเนี่ย
ป้าไม่อยากกินหรอกไอ้ผักอย่างนี้ไม่ชอบ
ปลูกผักต่อเนื่องเนี่ย
อันนั้นน่ะผักกาดหินน่ะล่ะ
ผักกาดนี่
มีไปครับค่ะ
มีแล้วล่ะกินได้แล้วน่ะมันน้อยๆฮะ
ว่าอยู่พุ่นไหม อยู่ที่โต๊ะนี่
ผัก
อยู่ตรงบ้านบ่มีบ่ได้เที่ยไปเพราะว่าบ่มัก
เก็บเลยตัวเอง ตัวเองชอบกินไหมใช่เหรอ
เก็บเอาโลดลูก
กินกับไอ้นี่ไง
อืม
กินป่นปลาเด้
เออเออกินกระป๋นป่าอันนี้เอาบ่นี่
ว่าครับ
อืม
เดี๋ยวเก็บเอาโลด
ก็บ่มัก เนี่ยผักกาดขาวไอ้ตามันเฮ็ดไอ้นั่นไว้ซื่อๆมันเทศไว้เพราะว่าหยังบ่เดี๋ยว
อืม
เกี่ยวมาปลูกไว้
คันเขาเปิดบริษัท
อันนี้พี่ป๊อปกินกินเปล่าๆก็กินเนาะ
อืม
เหรอ
เอาวันนั้นที่ว่าจะเก็บไป
อืม
ดึงไปเลยพูด
สีถาดเบิด
นี่
เหรอ
ที่ว่าเอามานึกว่าไม่กิน
โอ้ ดึงไปเลย
โอ้แม่นบ่ได้ปลูกต่อเนื่อง
อันนี้นะคะก็จะ
คัน
ก็บ่
มาเที่ยว
เฮ็ดระบบน้ำหยด
ได้ปลูกเพราะหยังคันปลูกแล้วผักมันหล่น
บ้านป้าค่ะ ตอนที่เด็กๆนะค
มันทรงบ่ทัน
อ๋อ
ะ
มันหล่น
แม่นๆ
แล้วก็ป้าก็เป็นคนที่ชอบปลูกผักนะคะรอบๆบ้านก็มีผักกินตลอดเลยค่ะ
อาจารย์บอกว่าเนี่ยเนี่ยแม่เขาประชุมคราวนี้จะต้องเร่งค่ะ
คุณป้าก็
เพราะหยังบ่เพราะว่าเขาใส่บาร์โค้ด
เป็น ข้าราชการเกษียณบำนาญข้าราชการเกษียณบำนาญค่ะ
เขากำลังเปลี่ยนเขตบาร์โค้ดนี่มันมาคุดกับเจ้าของแดดฮ้อนๆ
เป็นผู้ช่วยพยาบาลนะคะตอนนี้ก็
อันนี้ปั๊มมาจากไสเนี่ยปั๊ม
อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ฮะ
ก็
ปั๊มมาจากไส
เกษียณลงไปอีกแล้ว
น้ำปลา ปลาปลาปลาอันนี้น้ำปลาปลา
โอเค ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็
อืม
โอ้น้ำประปาติ
เออน้ำปลาปลาอันนี้
เราก็จบด้วยคุณจุ้ยนะคะ
มันบ่หลาย
กำลัง
น้ำมันมันแห้งติ
เก็บผักกาดหินนะคะ
ครับ
บ่แห้งแล้วก็ไปเบิ่งน้ำแหงกับปุ้ยไป
ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
ครับเอา
ถ่ายรูปอยู่นั่นเต็ม
ให้ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ครับ
น้ำเต็มบ่
จ้าสวัสดีจ้า
มันก็แห้งแต่บ่
อยู่ปราจี